โอ
อ้าว
ยังโสดยังโสด
คือเรายังไม่แต่งงานครับก็เลยรู้สึกว่าพอได้ตำแหน่งนี้มาก็น่ารักแล้วก็เขินครับ แต่ว่า
ครับ
ก็คงไม่พูดอะไรมากครับอายครับ โอ๊ย
ก็เอาเป็นว่าเป็นแฟนครับ เดี๋ยวน้องก็จะทำหน้าที่สามีแห่งชาติให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะครับ
ครับผม
ค่ะโอ
เอ อ
ต้องขอบคุณทุกคนที่ให้ตำแหน่งนี้ด้วยครับ
เค
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นนะครับผมแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ใกล้จบแล้วครับ ส่วนปีหน้าก็ยังมีละครอีกสองเรื่อง แล้วก็ยังมีภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งด้วยครับ ชื่อว่า Micro Love ครับผม
อ๋อ
โอ
เดี๋ยวจะมีภาพยนตร์ให้ได้ดูด้วย
้
ครับผมใช่ครับ
ค่ะ
นะครับ ก็รอติดตามได้ครับ ทั้งละคร ภาพยนตร์นะครับ งานไทยบงไทยแบบตอนนี้ก็เยอะแยะมากมาย
ครับผม
นะฮะ ก็สามารถติดตามน้อง จริง ๆ เราสามารถเข้าไปตามดูใน Instagram หรือ Facebook อะไรได้ไหมฮะ
ได้ครับคือส่วน
ค่ะ
ครับ
ก็คือถ้า Instagram ก็ไปตามของผู้จัดการผมมาพี่อา
ค่ะ
A A R S H A R ครับผมพี่อานะครับแล้วก็หรือไม่ก็ไปตามในแฟนเพจของผมได้ครับซึ่งแฟนคลับ
ครับ อืม อ่า
ค่ะ
เขาก็ทำกันอยู่แล้วเยอะแยะตามได้ทุกอันเลยครับเพราะเพราะว่าทุกอันจะมีข่าวที่ถึงถึงตัวผมแน่ๆ
ครับ อ๋อ
โอเค
แสดงว่าอยากเห็นรูปน้องเจมมาก็ไปตามดูในไอจีของพี่อา
ใช่ของ
ค่ะ
พี่อาตอนนี้ที่ตั้งท้องอยู่ใช่ไหม
พี่อา
ว้าย ไม่ท้องค่ะ
เห็น เห็นเดินลงจากรถตู้ไม่รู้พี่อาอยู่ไหนนะ ผมตกใจนึกว่าคนท้อง
อาหารอร่อย
คือผมต้องผมต้องกลับกับพี่อาแล้วในตอนนี้
เออเดี๋ยวพี่อารอดักตีหัวคุณอยู่ข้างๆเวทีแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อครับ ครับผม นี่นะครับคือความน่ารักนะครับของพระเอกนะครับ สุดฮอตของเราน้องเจมมาครับ วันนี้ขอบคุณเจมมามาก
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ โอ้ยน่ารักที่สุดเลย
โอ้โห น่ารักจริงๆนะฮะ
นั่นน่ะสิ
คือตั้งแต่ผมสัมผัสแบบ